นี่เราจะมาตีบวกกันนะครับ นี่นะครับวันนี้เราจะมาตีบวกมาคัสแรชฟอร์ดนะครับขึ้น4นะครับ บวก4มันจอไป จัดไป บวก4เอง นะอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โหติดเฉย ยอด มา โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นผู้รักษาประตูก่อน ตามสไตล์ของผมเลยนะครับเชื่อ หลายคนเหมือนกันตามสไตล์หลายคนนั่นแหละมา เอามาคัสและฟอร์ดไปขึ้นเป็น แทนดิเกอาร์แม่งเลย อ่ะ มาคัสและฟอร์ดบวก5 33 ล้าน ชนกันนะครับ2 3นักชื่อ 4ครับ ชนกันแค่5ที5ครับแล้วก็กดเมาส์ค้าง รอครับรอเมาส์หายก็กดทันทีปั๊มอย่างนี้เลยครับ เป็นสูตรครับสูตรตีให้ยังไงให้ติดนะครับโอ้โหเหี้ยแล้วไง กู้คืนไป ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นมาทาคิยานนะครับ นี่ เมื่อกี้นี้ตัวล่อ <laughs> ยังกล้าพูดนะ <laughs> มา ชนนะครับชน10ทีไปเลย ดูกันยาวๆรีก็ได้นะครับ <laughs> ไป ชนไปยาวๆไม่รู้เป็นไง มา7ที5ได้5บวก6ไปแล้วกัน7ไป ไป ติดโอ้ยเอ้ย แม่งเอ้ย กู้คืน แตกไม่ได้บวก2อีก เอ้ย นะวันนี้นะครับก็ตีแตก2ตัวรวดเลยนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสวัสดีครับ